อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วได้จ้าคลิปที่ว่าไปเอาของที่ว่าสั่งของจากคนไทยมานะจ้ะแล้วก็ส่งเอม่ากลับบ้านแล้วก็ส่งเอม่ามาไปจะไปเล่นกับเพื่อนนี่จ้ะ เรามาบ้านใครนี่ลูก
Sebastian, jeg må bak.
ซูเปอร์ อ๋อซูเปอร์เตียนย้ายมานี่แล้วเหรอ
Ja, jeg må
อ๋อ
gå bak. Med.
เอฟ ซี ยังไม่รู้ไง
Ah.
อืม เอฟ ซี โอ้เข้าไปได้ป่ะนอนนี่
ไม่เป็นไรแม่ stop ตรงนี้
เออแม่ก็บอกเข้าไปแล้วไม่ยากจะเฝ้าเด้อมาอย่าปิด
บายบายบ๊ายบาย
bye bye จ้า <laughs> อันเพื่อนเอมม่าผู้ชายซูบาสเตียนเขาย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้แล้วด้วยจ้าไม่ใช่บ้านหลังเก่าติดกับ บ้านพักร้อนนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวแม่เอมม่าจะลงไปท่าเรือเด้อ เดี๋ยวจะลงไปท่าเรือไป อ่ากวาดหิมะออกจากเรือให้คุณสาจ้ะ มาถึงทางเข้า ที่จอดเรือแล้วจ้ะแต่ว่าเข้าบ่ได้เพราะว่ามีคนมาโกยหิมะออกจากเรือเขากำลังจะออกมาจากประตูจ้ะ ประตูมันเล็กเนาะ แม่มาก็เลยรอให้เขาออกมาก่อนค่อยเข้าไปจ้ะ หลังจาก เข้าไปแล้วแม่เอมาก็เข้ามาแล้วจ้ะก็ขนของพลุงพลัง ไม่รู้อะไรเป็นอะไรจ้ะ เป็นคุณแม่ชอบหอบฟาง โอ้โห วันนี้ยังไม่มีคนมากวาด เยอะเลยเห็นป่ะจ้ะมีคนมากวาดอันหิมะออกน้อยเดียวนึง เพราะว่าอาจจะเป็น วันที่เขาทำงานเนาะจ้ะ วันนี้แม่เอม่าฉายเดี่ยวเด้อนี่ ว่าคุณสาไปทำงานแล้วเนาะเพราะว่าคุณสากระดันหิมะแล้ว อุ้ยคุณนะ งานเยอะอยู่นะเนี่ย อ้าวผู้ใดเนาะไปเรือมานี่นาวันนี้เขาเจ้ากันยังออกเรืออยู่เนาะ อืม เรื่อง โอ้ย หนาวหนาว ผัวเมียนั่น มีสองคนผัวเมียแล้วจ้ะเขาเจ้าจะมาตักหิมะออกคือกัน กำลังตามก้นตามตูดแม่เอม่ามาโอ้ยอันนี้ไฟฟ้า เห็นไหมจ้ะคุณน่ะ <laughs> ยกมือใส่ผู้บ่าวเป็นผู้บ่าวดอกจ้าไทยนอร์เวย์เขาเจ้าก็จกยกมือให้กันเนาะ อืม ดูน้ำมันหยดลงตรงข้างเรือตรงนั้นเห็นบ่หินงอกหินย้อยนะสวยมาก เลยเจ้าของ ผัวเมียหรือว่าผู้ชายกับผู้ชายนั่นนะเขามาตักออก ตักหิมะออกจากเรือเขา เย็นมือมาก ต้องเปลี่ยนถุงมือก่อน เอาถุงมือมาสองคู่ถุงมืออันนี้มันบาง ทางนี้เพิ่นก็มาตักด้วยกันให้เห็นบ่เนี่ย ผัวเมีย หนาวมืออยู่ด้วยนี่ อืม เราจะเอากล้องตั้งตรงนี้ตั้งไม่ได้ใช่ไหม ขอจิบกาแฟเบาๆก่อนจ้ะ พักยกเป็นช่วงๆเนาะ กาแฟนี่ไม่ใช่กาแฟดำนะกาแฟนัววันนี้ทั้งคอฟฟี่เมทนมข้นน้ำตาล อืมมีแห้งแซ่บ เนาะ ตักหิมะนี่ค่ะ ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยทั้งได้ออกกำลังกายด้วยจ้ะ ตักไปตักมาก็ร้อน รูดซิปเสื้อผ้าพอหนาวก็รูดขึ้นอีกเนาะจ้ะ ด้านข้างก็จะเอาแปรงแล้วจ้ะเด้อเอาแปรงกวาดกวาดกวาดออกหน่อยเนี่ย เอาพลั่วหรือที่ตักไม่ได้แล้วมันจะโดนมันจะขูดเอ สีเรือคุณสาเดี๋ยวคุณสาด่าจ้ะ ถ้าคุณสาไม่ได้ไปทำงานนะคุณสาก็จะมาช่วยตักนะจ๊ะ บางครั้งก็ไม่ได้ช่วยหรอกคุณสาก็จะมาตักเองเลยแล้วส่วนแม่เอม่าก็จะไปเป็นคนถ่ายคลิปเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็ ที่จริงพรุ่งนี้ก็มาตักออกก็ได้แต่ว่าคิดว่าวันนี้คุณสาเขาดันหิมะข้างล่างแล้วก็ปั่นหิมะสีหิมะข้างบนระเบียงเหนือแล้วเนาะแม่เอม่าก็มาช่วยมั่งอะไรอย่างนี้จ้ะ รักคุณสากลัวคุณสาเหนื่อยเนาะก็ต้องช่วยกันเนาะจ๊ะเนาะ บ้านคนอีสานเรียกว่าจะไหนฮึ นักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงบ่ฮึจ้ะประมาณนั้นแหละเนาะ อันนี้ใช้มือเดียวได้จ้ามือหนึ่งถือกล้องเนาะอีกมือหนึ่งก็จะตักให้เบิ่งจ้ะเทตุ้มตามตุ้มตามซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยนะจ้ะ กระมวลดีได้ตักเพราะว่าหิมะมันก็เบาเนาะมันไม่ได้หนัก แต่ว่าถ้าเป็นหิมะอย่างนี้แล้วถ้าเราไปเหยียบมันจะตักยากจ้ะอันนี้เรายังไม่ได้เหยียบแล้วก็ฝนยังไม่ได้ตกใส่มันก็ตักง่าย ขาวโพลนเลย อันนี้เรือเขายังไม่มีเวลามากวาด ตอนนี้ห้าโมงแลงแล้วนะจ้ะแต่ยังไม่มืด ห้าโมงแลงไม่มืดแต่ก่อนสี่โมงแลงมืดแล้วจ้ะ นี่เราขึ้นมาพูดนะทั้งหลังเนี่ย คุณ อยากไปเอาออกด้วยโยไม่รู้จะ ขึ้นไปเอาออกได้ยังไง ต้องให้เสร็จก่อน ห้าโมงครึ่งนะจ๊ะอีกครึ่งชั่วโมง หวังว่าคงเสร็จ ห้อนแห้งถอดเสื้อผ้า ถอดรูดซิปออกแล้วก็เอาหมวกออกหักกันใส่เขานี่ ก็เปลี่ยนถุงมือบางไงเสร็จแล้ววันนี้สิกลับบ้านแล้วได้ห้าโมงกลัวล่ะ มา บนหลังคาพุ่นละไปขึ้นไปเอาอะไรเพอมันนี้เป็นกระจกลื่นเนาะ ขึ้นขึ้นไป ตักออกบ่ได้เนี่ย อันนี้ระวังนะจ๊ะนี่กระจกมันเป็นที่นอนเป็นห้องนอนข้างล่างเนี่ย ระวังเวลาตักระวังพั่วโดนกระจก เดี๋ยวคุณสาจะด่าเอาจ้ะวันนี้ก็จะได้เวลาลงแล้วนะจ๊ะ ลงจะลงแล้วจ้า ห้าโมงกว่าแล้วมันเริ่มใกล้มืดเดี๋ยวนี้หกโมงเนาะมืด นี่จ้ะทางที่เดินมา ข้างๆนี่เลยย่างมาเนี่ย คนลุนควยลงเสร็จแล้วเนาะ โอ้โอ้ เราก็ต้องจับ ราวตรงนี้นะจ๊ะ จับราวตรงนี้จ้ะ อุ้ยคุณน่ะหิมะไหม ตักออกไม่ได้จ้ะ เต็มนึงนักอยู่ด้วยจ้ะเวลาโยกเรือนี่ก็โอนเอ็นโอนเอ็นอยู่ อืมกระโดดตั้มหนึ่งเลยจ้ะ กระโดดลงเหมือนกับว่าตัวเองตัวเบานะ เสร็จแล้วเราก็มาเอาพั่วนะจ๊ะอย่าลืมพั่วไปคืนเขาเพราะ ว่าลืมยืมพั่วเขานะจ๊ะพั่วอยู่เทิงหลังคาน่ะ ยังไงพั่วของเขานะสีดำสีน้ำเงินนี่ กลับบ้านกันจ้ะเพราะว่า น้ำหวานบอกว่าจะเอาส้มตำ เอามะละกอมาตำที่บ้านมาสั่น อืมได้เวลากลับ ไปกินตำมังหุงซุ้มกันนี่แล้วจ้ะ น้ำหวานแล้วก็ฟิลิปปะเปิดไฟยุน โทรศัพท์ด้วยจ้ะให้มันแจ้งแจมมันแจ้งขึ้นเนาะ มี มีฮอดอัน รอยฉี่หมาด้วยจ้ะ เพราะว่าหมาเพิ่นกับมาฉี่ หมาก็ได้ เป็นกลิตเตอร์อยู่เลยเนี่ย โทรศัพท์ไม่ได้ใส่ไม้เซลฟี่หรือไม้กันสั่นนะจ๊ะเด้อ ก็จะโยกเยกสายไปสายมาน้อยนึง เดี๋ยวคนชมก็บอกว่ารุ่นนี้มันไม่น้อยนึงแล้วมันสายมากแล้ว <laughs> ว่าแล้วนะจ๊ะ ขอโทษขอประทานอภัยหลายๆเลยจ้าเขาจะ ขึ้นมาจากสะพานนี่จ้ะ แล้วก็จะเอาพั่วคืนเขา เพราะว่า พั่วอย่างที่บอกแม่เอม่ายืมพั่วเขาเนาะเนี่ย เอามาเสียบคืนเข้าไปจ้ะ เอาลักกลับบ้านไม่ได้เด้อ เนี่ย อันนี้เอาคืนเขาแล้วนะจ๊ะ อันนี้ใครจะยืมก็ยืม อันนี้จากของแม่อาม่าอามา ที่สำหรับทำสวนหน้าร้อนหรือว่าตักหิมะที่บ้านเนาะ อืมเพื่อนเขาบอกว่า คนที่เขามาเช่าจอดเรือตรงนี้มันน้อยของเธอน่ะเธอไปเอาหุ่นสีดำนู่นเนาะสั่น ตักง่ายก็กันนี่ก็จะเอากลับบ้านแล้วจ้ะ
เงียบซีรี ไม่มีรถใครแล้วเด้อนี่ เขาก็มาเก็บมาดันหิมะออกคือกันนะจ๊ะตรงเนี้ย ภาพจะไม่ชัดเด้อมันคำเลยเหลือรถเมล์มาคันเดียวจ้ะ ไปไปกลับบ้านไปหาฟิลิปปาดีกว่าฟิลิปปาฟิลิปปารออยู่บ้าน
มาถึงบ้านแล้วจ้าบัดนี้สิเฮ็ดแนวกินเลยเด้อ
จะลวกจ้ะ
น้ำหวานเอาปลาหมึกมาให้ลวกว่าสั่นลวกจิ้มด้วยว่าซั่นก็เลยลวกซะก่อนจ้ะลวกจิ้มหลายอย่างใส่กันใช่ไหม
นี่ไงมาเจอน้ำพริกน้าเข้าไปอีกด้วยมันก็เลย
อ๋อ คนน่ะคนเลือกเอาคนน่ะน้ำหวาน
หมูดีขึ้นอย่าง
อุ้ยมือน้อยๆจิ้ม มือนี่กินง่ายๆจ้ะเมาส์มอยกันวันละนิดจิตแจ่มใส ฟิลิปปามันกินข้าวกับทอดไข่พี่น้องเอ้ยฟิลิปปา ลูกไทยแท้กินข้าวกับทอดไก่แล้วก็ได้เวลาฟิลิปปากลับบ้านแล้วจ้า
ฮาเลคุส ไปคุสก่อน ฮาเล
เฮ้ยว่าสั้น เฮ้ยว่าสั้น อ๋อยายยายยายเข็มมา
ฮาเลคุสไอเข็มก่อน
คุณยายหน่อย
เป็น
อืมไป
ได้ละ
หาได้ค่ะยายก็จะไป เจ้ากูยายก็จะไปรับพี่เอมม่าแล้วเอ้าลืมเปิดไฟอันตรงนี้ตัวนี้ ระวังมือเด้อ ตาอุเวเอาเกลือมาโรยอยู่ นะก็นึกในใจว่าเจ้าสิมาโรยหยังข่อยสิมาเฮ็ดคอนเทนต์เอาค้อนตีตีอยู่ <laughs> พวกเอาเกลือมาโรย บายบายฟิลิปปา อนด่าพยกมือบายบายมาเปิดของที่ว่าต่อจากคลิปก่อนที่ว่าไปเอาของที่ร้านค้ามาจากน้องว่าได้อะไรนี่แหละเจ้าของ ตัดไว้เรียบร้อยเอแกะแกะไว้เรียบร้อย น้องพร ไม่ได้บอกไม่บอกว่าอะไรบอกน้องพรไปช่วงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ้า ก็ขวดน้อยแห้งเถอะพี่น้อง แม่มาได้ว่าเป็นขวดรุ่นอ่าที่เป็นสี่เหลี่ยมหน่อยไหมเป็นสี่เหลี่ยมแบบอ้าวขึ้นน้อยแห้งแท้ แต่ว่ากับบริบาลหรอกเนาะเพราะว่าแม่เอ็มม่าก็ไม่ได้ถามว่าปริมาณเท่าไหร่เพราะว่าถามบอกเขาแค่ว่าเขาก็บอกว่าขวดเล็กเนาะมันก็จริงในขวดเล็กมันไม่ใช่ขวดกลาง เออขวดเท่าไหร่เพราะว่าซื้อมานี่ราคาขวดละสี่สิบห้าเนาะจ้ะแล้วก็ค่าส่งเนี่ยรวมทั้งหมดในเจ็ดสิบสามโคนแล้วก็ขวดละสี่สิบห้าโคนพี่น้อง ที่แรกก็บอกว่าขวดละสี่สิบ สี่สิบเท่าไหร่อ่ะ เออ ขวดละสี่สิบห้าอืม อืมดู สองแพ็ค แพ็คหนึ่งก็มี มีห้ามีสิบเนาะจ้ะนั่น มา ขวดน้อยคักน้อยแน่จักเส้นเนาะนี่เนาะรวมทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบขวดนี่เก้าร้อยโคนจ้ะเก้าร้อยโคนก็ตีเป็นเงินไทยว่าเท่าไหร่เนาะเนี่ย อ้าวคือน้อยแห้งแท้ ก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกว่าเพราะว่าเขาก็บอกว่าขวดเล็กเนาะเขาไม่ได้บอกว่าขวดกลางแม่อาม่าก็เข้าใจผิดอีกว่าเป็นขวดกลางเพราะว่าที่ซื้อๆกันอยู่อ่ะมีมีใช้ขวดใหญ่กันเนาะที่ว่าชอบกินกับน้องกุ้งนะจะเวลาจุเนื้อ โอ้ยจากเส้นเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ยจะมันจากเส้นขวดประมาณซ้ำนี่แหละนี่จ้ะ นะ ประมาณ ขวดประมาณ เนี่ย ซ้ำนี้แหละจ้ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้อยู่เนาะ <laughs> โอ้ยแม่มากก็ไปกุ้งกินกับสามเทื่อเท่านั้นแหละเป็นอย่างไรกับไทยจะซื้อมาใหม่เนาะจ้ะนี่แหละก็เลยจะไม่ให้เบิ่งว่าที่สั่งของนะสั่งอะไรกันนี่แหละนะจ๊ะเนาะอืม เอ่อหลังจากมันนี้กับคุณสาเพิ่นกาดันหิมะออกแล้วก็ไปอะไรนะไปดันหิมะตรงระเบียงน้ำเนาะจ้ะเนาะหลังจากนั้นเพิ่นกับเฮ็ดงานและแม่เอม่านะก็ อ่า ไป ดันหิมะหรือว่าตักหิมะไม่ใช่ดันไปตักหิมะออกจากเรือให้เพิ่นจ้ะเพราะว่าคุณสาเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่ายสองจ้ะแม่เอม่าก็ไปตักหิมะตักมาแล้วก็กลับมาจะโอ้มื้อนี้งานงานยุ่งทั้งวันเลยยุ่งทั้งวัน <laughs> ให้ยุ่งทั้งยุ่งทั้งวันยุ่งอะไรก็ตามที่เห็นนั่นแหละจ้ะรายจ่ายแค่นี้แหละเนาะจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปแม่มาด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย